ยำฟรีรวมได้หมด10 บาท
กินมาก
ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะมาก
อ๋อ
เจ้านะครับท่าน เจ้านะครับภาษาจีนเรียกว่าเผานะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องแป๋ววราภรณ์ Channel นะคะ ตอนนี้เรามาเจอร้านเด็ดร้านหนึ่ง เรามาเจอร้านยำถ้วยละ10 บาท 10 ถ้วยแถม1ยำฟรี
Wow.
ยำฟรีเนาะ
ยำฟรี แล้วก็ตอนนี้เราอยู่พิกัดของงานงิ้วคืนสุดท้ายนะคะ
นี่
พิกัดงานงิ้วอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น เราจะพาไปชมด้านในกันเลยค่ะ มาเลย
เอาเลยมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
นี
แม่ค้าชื่ออะไรคะ
่ แม่ นี่แม่ค้าสวยนะ
เบ นน้องเบนแม่ค้าสวย อันนี้ของเราจะเป็น ถ้วยละ
10 บาท
10 บาท ไหน10 บาทอยู่ทางไหน นี่ ทางนี้ ว้าว นี่ก็จะเป็นถ้วย10 บาท10ถ้วย ฟรี1นะคะ อันนี้ถ้าเป็นไม้ล่ะ
10 บาทเหมือนกันค่ะ
10 บาทเหมือนกัน ยำฟรีรวมได้หมด
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดทุกอย่าง แต่คิดเป็นถ้วย
ใช่ค่ะถ้วยละ10 บาทรวมทุกอย่างเลย
แล้วก็ส่วน
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ค้าแม่ค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปูมานี่ก็
สวยเลย
ตัวละ20
อ๋อนี่อันนี้จะเป็นปูม้านะ
ใช่ค่ะยำฟรีลวกฟรีเหมือนกัน
อ๋อยำฟรีลวกฟรี
ตัวละ 20 บาทใช่ค่ะ
ตัวละ20
อ๋อนี่
สดนะ สดนะสดนะ
อันนี้เป็นปูม้านะ
สดมากมาเมื่อเช้าเลย
ก็คือ ตัวละ20 บาทเนาะโอ้โหดูน่ากินมากทุกคน
ใช่ค่ะ
หอยนางรมเราก็มี หอยนางรมนี้
ใช่
ชุดละ100ปุกเดียว60 บาทสองกระปุก100ยำไปเลยก็ได้เป็นชุดก็มีค่ะพี่
โอ้
อ๋อนี่
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ตักมาเลย
หอยนางรมนะชุดเล็กก็
ชุดเล็ก
ราคากระปุกละ60 บาท
กระปุก 60 บาท
ค่ะ
ชุดใหญ่ 2กระปุก 100 บาท
ชุดใหญ่2 กระปุก100 บาทนี่
นี
เห็นไหม
่
นี่หอยนางรมตัวใหญ่เลยนะ
นี่นี่นี่เรามีอันนี้ด้วยค่ะคุณก๊อฟ
กุ้งดองซีอิ๊วค่ะ
อ๋อนี่จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วนี่
กุ้งดองซีอิ๊ว ของเราก็มีขายด้วยกล่องละ
ยอด
100 เดียว
กล่องละ 100 บาท
100 บาท
อันนี้ก็จะเป็นปูม้านะก็คือร้านเขาจะยำให้ฟรีนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ตัวละ 20
ปกติมีหน้าร้านไหม
ไม่มีค่ะออกตามตลาด
อ๋อก็คือออกตามตลาดนะ
ใช่
นะเอาตามตลาดคลองถม
นี่อันนี้จะเป็นยำ10 บาทนะลองชิมดูไหม
ใช่
ลองชิมเดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่าจะแซ่บไหมนะ
ได้
อยากใส่ผัก
นี่
อ๋อ นี่หยิบใส่ถาดใช่ปะอันเนี้ย
ใช่ค่ะหยิบเลย
คุณก๊อฟอ่ะ
10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวแปลว่าลาพรจะสั่งยำนะ
รีวิว
นี่สุดยอดสุดยอด
ใส่นี่ปะ
นี่นะอันนี้ก็คือถ้วยละ10 บาทโหถ้วยละ10 บาทนี่เอากำไรที่ไหนเนี่ย
น่ารัก
คุ้มมากนะ
น่ารัก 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 แบบตะมุตะมิ
ใช่ เขาให้เยอะด้วยนะ 10 บาทนะ
ใส่ข้าวโพด
เห็นไหม
อันนี้ก็10 บาท
ใช่อันนี้จะเป็นลูกชิ้นนะ
มีพิเศษเลย10 ถ้วยฟรีให้สองเลย
โอ้โห
นี่
เอาว่า10ถ้วย2
นะ
ใส่หมูด้วยปะ
เส้นก็10 บาทมาม่าก็10 บาท
จะเป็นหมูสับนะแล้วก็เป็นลูกชิ้นนะ
ใช่ค่ะมีหมูสับ
วุ้นเส้นก็เหมือนกันเหรอ
อ๋อนี่
ใช่ค่ะ10 บาททุกอย่างเลย
ฮะวุ้นเส้นก็10 บาท
ใช่จ้ะ
อ๋อนี่
ได้เยอะนะ
เอาได้เยอะมาก
อ๋อดูดิ
ดู นี่ทุกคน
10 บาท
10 บาททุกอย่างเลย
10 บาทคือได้เยอะมากเนาะ
เออ
นี่
นี่ว่าเราพรเอา
เวลาคุณแป๋วสั่งเอาอะไรบ้างครับจะมีอะไรบ้าง
ก็จะมีวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
หมูสับ
หมูสับแล้วก็หอย
หอยนางรม
แล้วก็เล็บมือนาง
เอ้ย หอยแมงภู่หรือเปล่า
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
แล้วก็เล็บมือนาง
แล้วก็เล็บมือนางลูกชิ้นปลาแล้วก็ข้าวโพด
ลูกชิ้นปลาแล้วข้าวโพดนะ นี่
1 2 3 4 5
เห็นไหม
6 6แล้ว
ใช่
จะเอาอะไรอีก
หกอย่าง
อุ้ยเห็ด
เห็ด
เหมือนกันเหรอ
เอาเห็ด
ใช่10 บาท
10 บาทเหมือนกัน
อ๋อนี่10 บาทเหมือนกันนี
นี่ได้เยอะเนาะ
่ ได้เยอะมากทุกคน
เออ ได้เยอะได้เยอะ
ไปเดี๋ยวไปดูเนี่ย
2 3 4 5 6 7โอ้พอแล้วเนาะ
ยำนะ
แค่นี้แหละ
ก็คือเขายำให้ฟรีนะทุกคน
ยำ
ใช่ เห็นไหม นี่
นี่เราจะชิมรสชาติกันเนาะ
เขาจะไปลวกก่อนนะเอาไปลวกปุ๊บแล้วก็มาทำการยำนะฮะ
เราจะรอชิมกัน
ลองชิมดูนะว่าจะเด็ดขนาดไหนใช่ไหม
รอชิมกัน ขายถูกเนาะราคาแบบน่ารักเนาะ
ขายถูกมากหายากนะแบบเนี้ย
เออ ใช่เพราะว่าอีกอย่างเศรษฐกิจทุกวันนี้คือของวัตถุดิบแพงทุกอย่าง
ของแพงใช่ใช่
แต่ว่าขายในราคา10 บาทอ่ะ
10 บาทใช่
ถ้วยละ10 บาทแค่นั้นเองแล้วก็ยำให้ฟรีด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ ก็คือน้ำยำอะไรก็คือต้องเขาดีมากนะร้านนี้ก็คือยำ
น้ำยำเขาจะมี นี่ดิอุ้ยมีอันนี้ด้วยมีมะม่วงด้วยอ่ะคุณก๊อฟ
ใช่ อ๋อนี่สุดยอดเลย
ใช่ ไอ้มะม่วงมะม่วงจะใส่ปูค่ะ
นี
อ๋อมะม่ว่งจะใส่ปู
ใช่ยำปู
นี่เดี๋ยวดู
เขาจะยำแล้วเห็นไหม
น้องทำ
โอ้ดูทุกคน
ลวกอยู่
เขาจะลวกโอ้โหกินหมดไหมเนี่ย
ได้เยอะเกิน
เยอะมาก
เอาใส่ถ้วยโฟมเลยเนาะ
เยอะนะ
คือเยอะมากนะทุกคนดูเห็นไหมโอ้โห
ใส่เลยใส่เลยเดี๋ยวชิม
เยอะมากทุกคน
เยอะเยอะมากอุ้ยยังไม่พอ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะโอ้โห
เยอะมากค่ะท่านผู้ชม ยังไม่พอยังอีกนะยังมีอีกนะ
จะมีอีก
เออ
นะ
โอ้
นี่อันนี้น้ำ
ดูในน้ำยำ
ยำสูตรเด็ดนะ นี่
ทำเองเนาะปรุงรสเอง
ทำเองค่ะ
ปรุง
สูตรของ
ทำเอง
รสเองนะโอ้โหดูทุกคน
ทางร้านเลย โอ้โห บ้าได้เยอะแท้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
70 บาท
70 บาทโอ้
ฮะ
ใช่
โหคือถูกมากแล้วก็ได้เยอะด้วย
ป้าถูกมาก
ใช่
ถูกจริงๆเยี่ยวเสร็จแล้วเหรอ โอ้
ถูกมากได้เยอะด้วยนะเห็นไหมโอ้โหน่ากินมาก
ทำเร็วด้วย
คุณแม่ลองกินไหมคุณแม่ ชิมนะชิม นี่เห็นไหม คือน่ากินมากทุกคน
ป๊าด70 บาท แต่ไม่หมด
โหเราจะกินหมดไหมนะถามอย่างนี้ได้ป่ะ
เออ
โอเคนะ
ได้แล้ว
โอ้ย ดูน่ากินมากทุกคน นี่ อันนี้เราสั่งนะ ราคา70 บาทนะ
นี่70 บาท
โอ้โหคือน่ากินมาก
ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะมาก
มากเลยแหละ
ใช่
มากกว่าไก่ล้านตัว
อ่า
เดี๋ยวเรามาทำการชิมขออนุญาตถอดแมสนะคะ
เราลองชิม ใช่
นี่ โอ้
โอ้เป็นไงครับเป็นไง รสชาติ สุดยอดนะ
อร่อยดิ
อร่อยนะ
ร้อนร้อนด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่
มันทำใหม่ๆแล้วร้อนเนาะ
ใช่
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
อืม นี่ โอ้โห เฮ้ยแล้วผมอดใจไม่ไหวแล้วนะคุณแป๋ว
คุณก๊อฟอยากใช่ไหม
ใช่
หมูหมูหมู
อืมอันนี้
ครับ
ทำเร็วด้วยนะ
ทำไว้ด้วยร้านนี้
อ๋อ
ครับก็
หอยก่อนชิมหอย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดประสงค์ที่จะ
หอยหอย นี่หอยตัวใหญ่ๆเลยนะ
หอยตัวใหญ่
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ่า
อยู่ที่
ดูสีก็รู้แล้วว่าสด
ใช่ดูสีก็รู้แล้วว่าสด
บนประรำพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็งงังหรือเป็นองค์เทพเจ้านะครับท่านสามารถที่จะบูชาได้นะครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะ
อร่อยอ่ะ
วันนี้นะครับท่าน
เออ
หลวงพ่อพระไสยนะครับ
ได้เยอะมาก ได้เยอะจริงค่ะท่านผู้ชม
ทองเหลืองอย่างดีนะครับหมู่บ้านจุฑามาศทำการถวายเจ้า
ไม่รู้ว่าแม่ค้ากำไรมาจากไหนเนาะ <laughs>
ได้ขาย
พ่อนะครับ
อ่า
พ่อใหญ่มายุรีนะครับได้
มีความสุขได้ขายได้เอากำไรอาศัยขายดี
เอาเอาชื่อเสียงนะ
ขอ บูชานะครับ
อาศัยขายดี
เพิ่งจากผมมาปอกอ
ว้
เห็นไหมเห็นไหม
เลยนะครับ
าว
โอ้ดูน่ากินมากทุกคน
อีกสักครู่นะครับเราจะได้ทำการประมูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในเวลาประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ
นะ
ยินดีต้อนรับนะครับหลายๆท่านนะครับไม่ว่า
โอ้ยอยากลองชิมบ้างอะครับ <laughs>
สมาชิกสภาเทศบาลท่านประธานสภานะครับ
อร่อยมากเลยเดี๋ยวให้คุณก๊อฟชิมเนาะ
แล้วผมชิมบ้าง
ท่านสุริสาแซ่ตังนะ
นี่ผมจะทำการชิมนะขออนุญาตถอดแมสนะ นี่มาดูทุกคน เห็นไหม เนอะ
เป็นไงบ้างคะคุณก๊อฟ
อร่อย
อร่อยนะ
ใช่บอกเลยอร่อย
รสชาติดีมาก
รสชาติดีมาก
กอไก่ล้านตัว
ใช่ดู
<laughs> ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะมาก
คุ้มมาก ได้เยอะเกิน
ท่านใดจะบูชาเต็งลังนะครับเชิญที่
นะ คำโตๆเลยดูคำ
หน้าบนประพิธีเลยนะครับมีหลาย
อันนี้ พูดจากใจเลยนะ
ผู้ใหญ่ใจ
ท่านมีความประสงค์นะ
ถูกมาก
ใช่ก็คือ
ครับ
อร่อยด้วย
ไม่ได้อวยนะอร่อย
เต็งลัง
โคตร
อร่อยจริง
ไม่ต้องประมูลนะครับ
โคตรคุ้มอันนี้จาก
นี่
บูชา
ใจเลย
ดูนะคำโตๆเลยดู
นะครับเริ่มต้นที่
โอ
2,999 บาทนะครับลอตเตอรี่1คู่นะครับ
้ ผ่านเนาะคุณก๊อฟ มี10ให้10มี100ให้ 100 เลยเนาะ
ลอตเตอรี่ 1 คู่นะครับ ถ้า แล้วแต่สะดวกนะครับ
นี่ดูหอยดูหอยก่อน
ก็จะมีเต็งล้างอยู่
หอยอ่ะกินหอยก่อน
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลือไม่เยอะนะครับเรา
ชอบหอย
ใช่ชอบกินหอย
ให้ บูชาไปก่อนเลยนะครับยินดีต้อนรับเฮียจิ๋วครับ
ชอบกินหอย
ร้านสีชัยอะไรนะครับ
ยอด
สดปะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ
หายก็สด แล้วอร่อยมาก ตรงนี้เลยพิกัดของ งานงิ้วอำเภอหนองสองห้องไปตามงานต่างๆ
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ วันนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับ
คลองถมบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นแหละ
เต็งลังที่เรามีอยู่เราก็จะได้ทำการประมูลต่อไปนะครับส่วนที่
อย่างนี้วันนี้ก็เราก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วของงานงิ้วเนาะ เอาทางนี้ก็กินไม่หยุดค่ะ
ยัง ท่านใดมีความประสงค์นะครับที่จะบูชาก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
อร่อย หยุดไม่อยู่แล้ว ดู
อร่อยจริง
ส่วน
หิวข้าวหรืออะไรหรืออะไรไง
ธงจีนนะครับ
อร่อย
อร่อยเนาะ
เต็งลังจีนนะครับ รุ่นที่แขวนอยู่นะ
ดูนี่
เห็ด
ครับ999 บาทพร้อมลอตเตอรี่1คู่นะครับ ท่านสามารถบูชาได้เช่นเดียวกัน
สุดยอด
แต่ถ้าเป็น 2,990 นำส่งเจ้าพ่อด้วยการเผาขึ้นสวรรค์นะครับ
อ่ะกิน
อร่อย
ตอนนี้ ของเฮียป้อ1ชุดนะครับเฮียป้อเอาองค์เทพเจ้าองค์ไหนครับตอนนี้ปืนเถากงมา ไม่มีแล้วนะครับเหลือของทุกพระองค์เทพเจ้านะครับ
สุดยอด
เอา ฟ้าดินนะครับป้อมิสโตนะครับบูชา
จะชิมเห็ด
เครื่องทรงเทพเจ้านะครับ ฟ้าดินนะครับ
โอ้ระวังหก
700 บาทนะครับ700 บาท
อันนี้เห็ด
นี่ดู
อะไรนะ
นี่จะหมดแล้วเมื่อกี้สั่งมาเยอะมาก
นี่ไง
สุดยอด
นะครับ
ไง
ส่วน องค์ เครื่องทรงเทพเจ้านะครับภาษาจีนเรียกว่าเผานะครับ นายกหนุ่มนะครับบริจาค700 บาทนะครับบูชา
เอากินเลย
ไฉสิงเอียะนะครับ
คือถามนี้
1,999 บาทลอตเตอรี่
เราสามารถติดต่อนะ
ลูกค้ามาแล้วค่ะ
1 คู่
เฟซบุ๊ก
นะครับ
ชื่อเฟซบุ๊กอะไร
นะครับแล้วแต่ความประสงค์นะครับอีกสักครู่นะครับเราก็จะ
ปิยวันนะคะ
หลังจากที่ท่านบูชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีจำนวนเท่าไหร่เราก็
อะไรนะคะ เบนปิยวัน
อ๋อนี่
จะได้ทำการประมูลนะครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทร
ค่ะ 0934918724 ค่ะ
นี่ถ้าใครสนใจนะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นงานบันเกิด งานพิธีต่างๆเนี่ยสามารถ สั่งไป
สั่ง ทาง Facebook ให้ไปทำได้
ใช่น้ำยำอะไรเนี่ย นี่บอกเลยว่าเด็ดมากอร่อยร้านนี้
ลูกค้าก็มาแล้ว
ใช่
หยิบเลยค่ะ
โหอร่อยอร่อย
โอ้ยดีค่ะ อย่างเงี้ยแหละไม่ได้คลิป
นี่ ขายดิบขายดีนะร้านนี้นะ
มาเลยไงมันแตก
นี่อันนี้จะเป็นยำอะไรครับเนี่ย
ยำรวมใส่ปูค่ะ
ยำรวมใส่ปูนะใส่ปูม้านะฮะ
ใส่น้ำปลาร้าด้วย
นี่อ๋อจะใส่น้ำปลาร้าด้วย
ใช่
นี่นะตัว
ใส่น้ำปลาร้า
ว้าวน่ากินมากแบบนัวๆนะ
นัวๆเลย
มาอู้คือเได้เยอะมาก
100เดียวนะ
100 บาทเนาะ
รวมอันนี้รวมนี้ด้วย
รวมนู้นด้วย
ใช่ 100 เดียว
โอ้โหคือคุ้มมาก นี่โหดูทุกคน ครึ่งกะละมังอ่ะง่าย ดูนะคือราคาสุดคุ้มมากทุกคน เห็นไหมยังไม่หมดอีก เห็นไหมต้องลองบอกเลยว่าร้านนี้ต้องลอง100 บาทนี่จะได้ เยอะขนาดไหนนะไปดูเกือบครึ่งถุงอ่ะผมบอกเลยอันนี้ถุงใหญ่นะทุกคน โอ้โหคือเยอะมาก นี่ โอ้อันนี้ถุงขนาดไซส์เท่าไหร่นะ
9 คูณ 12
9 คูณ 12นะโอ้โห คือสุดยอดมากนะทุกคน หอยนางรมนะ
ยินดีต้อนรับคณะงิ้วนะครับวันนี้
อันนี้คือไม่หยุดกินเลยใช่ไหม นี่จนหมดเลยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเยอะมาก
หมดแล้วหมดจริงๆอร่อย
ให้พรเจ้าพ่อนะครับให้พรเจ้าพ่อแล้วก็ท่านคณะกรรมการนะครับ
นี่
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานด้วยครับ ขอไมค์ด้วยนะครับขอไมค์ด้วย
เที่ยวไหนคะเลือกใส่ผักได้เลยจ้ะ
นี่นะถ้วยละ10 บาทนะ
ขอส้มสี่ใบครับขอส้มสี่ใบ
ปูม้าลวกไหมคะ ลวก
อันนี้จะเป็นยำปูม้าเนาะ อันนี้ก็100 บาทเนาะ
อันนี้60
อ๋ออันนี้60 บาท โอ้โหนี่
ใช่60 บาท ขายทุกวันเสาร์
ขายทุกวันเสาร์อยู่ไหนนะอยู่หนองสองห้องเนาะ
อยู่อำเภอ ใช่คลองถม
คลองถมนะฮะ
จ้า
หมดแล้ว
ตอนแรกบอกจะห่อ หมดแล้ว
เกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเลย
การันตีถึงความแซ่บอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นยำมาม่าเนาะ
ใช่ค่ะยำมาม่ายำรวม
ยำรวมมาม่านะ โอ้โหเดินได้เยอะมาก
วันนี้มาพร้อมคำแปลไหมครับ ครับก็ขอบคุณคณะงิ้วนะครับที่มา
คิดดูว่า
ให้พรคณะกรรมการ
ถุง9 คูณ 14อ่ะก็คือแบบได้ครึ่งถุงอ่ะ
พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรตินะครับ
กินได้ประมาณ
กินแบบจุกอ่ะ
วันนี้นะครับคณะกรรมการรุ่นที่1นะครับยินดีต้อนรับ
จุกเลยอ่ะ เนี่ย 60 บาทเห็นไหม ก็คือได้เยอะมากทุกคน
ผู้ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4นะครับวันนี้นะครับคณะกรรมการรุ่นที่1นะครับภาษาจีนเขาเรียกว่าปีเผานะครับ
โอเคถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ
ปีเผาภาษาจีนว่า
ก็
หรือ คณะ ผู้รับผิดชอบจัดงานนะครับ
ปิด
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์
อันนี้ก็คือ
กดแชร์
ในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับ
กด Subscribe ให้ช่องแป๋ววราภรณ์ Channel ด้วยนะคะ
เสียเปาะนะครับ
บ๊ายบาย
เปาะมิสโตนะครับ
เยี่ยม
สปอนเซอร์